ศาสตราจารย์ ดร.วิเลิศ ภูริวัฒน์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคุณสญชัย ลิ้มทองกุล ผู้ก่อตั้งสถาบัน TutorOnline ได้ร่วมกันจัดงานจุฬาลงกรณ์ International Business Case Competition เพื่อเป็นเวทีเตรียมความพร้อมให้กับนิสิตนักศึกษา ซึ่งมีความฝันและเป้าหมายในภาคธุรกิจ โดยส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้สร้างสรรค์ และเท่าทันการแข่งขันในโลกธุรกิจที่กำลังก้าวไป ซึ่งนั่นคือความท้าทายและประสบการณ์อันดีเลิศ ที่นิสิตนักศึกษาแต่ละคนจะได้รับ ตลอดจนมุมมองใหม่ๆในการดำเนินธุรกิจ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริง เหมือนดั่งที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ว่า Visualization makes success more achievable ความรู้มีมากก็ป่วยการ ถ้าขาดซึ่งความคิด ขอให้นิสิตนักศึกษาทุกท่าน ทุ่มเทตั้งใจสร้างสรรค์โครงการ และพัฒนาต่อยอดผลงานยิ่งๆขึ้นไป Campus TutorOnline จริงจังและสนับสนุนโครงการดีๆเหล่านี้